สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผม ปล่อยต่องวดครับพี่น้องเนาะหลังจากที่ได้นำเสนอแนวทางตัวเลขพอครับผม ครับเป็นงวดแรกหลังจากที่ห่างหายไปหลายงวดอยู่ครับผมพ่อไพบูลย์ โอ้สูตรเพิ่นเดินเด้อครับผมสูตรเลขบน เพิ่นว่าเดินมาสามสี่งวดแล้วครับผมพอดีเก่ามาเชียร์ก็เลยเอามาลงคลิปเป็นครั้งแรกครับผม พ่อไพบูลย์ครับพี่น้อง หมวดว่างหันบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับผมนี่เป็นเป็นสายบนครับ เต็มเต็มครับพี่น้องเนาะ พ่อไพบูลย์เข้าเต็มเต็มครับ เด่นมากห้ากับแปด ครับผม สามคู่เท่านั้นครับผม ถ้ามากเก้าแปดห้านี่ครับรับเต็มเต็มได้ครับผมแต่ว่าเพิ่นก็ตัดให้อยู่ แปดเก้าเก้าแปดครับ นี่ครับผม พ่อไพบูลย์ต่อยปล่อยต่องวดเลยครับพี่น้องเนาะหลังจากที่เลขออกเพิ่นกะคำนวณเลย ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพอก็มาเชียร์กับขอขอบพระคุณพ่อไพบูลย์เด้อครับผม ไปรับชมรับฟัง ต่องวด สิบหกพฤศจิกายนหกสิบแปด กับพ่อไพบูลย์เลขอ่าสายบนกันเลยครับ พ่อครับ พ่อครับเก่ามาเชียร์สวัสดี พ่อครับเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อไพบูลย์ครับผม
ครับผม ครับสวัสดีครับเก้ามาเชียร์ครับ
ครับพ่อ ครับ พอดีเมื่อกี้เห็นกำลังอัน เจ็ดเล่าอยู่พ่อ <laughs> ครับ ครับ เอา
ธรรมดาละยากจักหน่อยมันว่า
แมน ยากอยู่ครับผม อัน
เออ
โอ้ นำเสนอเป็น งวดแรกครับผม แตกบน
ว่าตาก็เป่าเอกเก้ามาเชียร์เอ้ย
ครับสาธุเด้อพ่อให้เขาต่อเนื่อง
พ่อว่าต้องมารับปั่นยันไปของโตนละ
ครับ เขาต่อเนื่องเรื่อยๆคือว่าเขามาหลายงวดแล้วบ่พ่อ
ครับครับนี่แหละงวดที่สี่ครับ
นี่คืองวดที่สี่เด้อครับผมแต่ว่าก็มาเชื่อเพิ่งจะ
งวดงวดที่ห้านี่งวดที่ห้า
ลง ครับพ่อ
งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี่งวดที่ห้าครับ
บนอย่างเดียวเนาะพ่อเนาะ
ครับบนโดยเฉพาะครับผม
ครับ บนอย่างเดียว เนี่ยครับสายบนพ่อไพบูลย์เรียกบ่หลายคูเด้อครับพี่น้องว่าหันให้สามคูหนึ่งครับ
งวดนี้ได้สองคู่ครับได้สองชุด
โอ้ ผักเก่าอีกครับผม
เอาเลยเนาะครับเนาะ
ครับพ่อ
เด่นบนครับ
เด่นบน
เป็นบนศูนย์หนึ่งห้าครับ
ศูนย์หนึ่งห้าครับ
ครับก็ไม่เชื่อขีดเป็นใต้ศูนย์กับหนึ่งเด้อ
ศูนย์กับหนึ่งครับผม
ครับให้สองชุดครับศูนย์ห้ากับหนึ่งห้าครับผม
ศูนย์ห้ากับหนึ่งห้า
ครับผมสามตัวชุดเดียวเนาะ
ครับพ่อ
สามศูนย์ห้า
สามศูนย์ห้าครับผม
ครับครับเอฟซีพอไปผมจะกลับตัวน้ำในเด้อครับเด้อ
คู่เดียว ครับผม กลับด้วย บนอย่างเดียวครับผมครับ สามศูนย์ห้า ถ้าชุดเต็มก็จะเป็นสามหนึ่งห้าป่ะพ่อ
ครับครับผมมันเป็นประสามหนึ่งห้าน้ำครับผม
อีกคู่ ครับ สามหนึ่งห้า เพราะว่าพอประกบคู่มีศูนย์ห้ากับหนึ่งห้าครับผม
ครับผม
นี่ครับพี่น้องที่เด็ด โอ้บัวหลายคู่เด้อครับผม ครับ แต่พอสอบส่วนตัวก็คือศูนย์ห้านี่เนาะพอเนาะ
แมนครับตัวเดียวครับคือศูนย์ห้า
ตัวเดียวนี่คือศูนย์ห้าเลยครับ เนี่ยครับ เลขสายบน ศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์หนึ่งห้านี่ครับผมเลข ถือว่าวิ่นกันอยู่ในนี่ได้ครับผมถ้าเป็นเลขสองตัวครับ
แมนครับ
หลังเลขออกพอกับคำนวณปุ๊บเลยครับผมครับ ปล่อยต่องวดทันทีเลยครับพี่น้อง ครับ เอางวดแรกพี่น้องที่อาจจะซ่อมเบิง งวดนี้ อย่าเผลอครับผมครับ จัดไปครับผมศูนย์ห้า ครับ เอานี่แหละครับ พ่อเก่ามาเชี่ยกับจิรบกวนเวลาพักผ่อนพอสำนีเด้อครับพ่อวันนี้
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพ่อ สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม สำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อไพบูลย์ครับพี่น้องเนาะครับเพิ่นก็มี อ่าเทิงเลขรัฐบาลไทยครับผมครับแล้วก็ เลขแนวทางขามโค้งหรือว่าตำล่าวพร้อมเด้อครับผมครับที่ น้ำเชียผ้ารวยครับพี่น้องเนาะครับ เพิ่นจะเป็นสายบนคือกันครับทางขามโค้งก็จะ นักไปทางหลักลอยเด้อครับผมครับ เอา สำหรับเลข บนพ่อไพบูลย์ครับ ว่าหันกับพี่น้อง เอฟ ซี ก็เห็นผลงานครับผมที่กอมาเชียร์ได้นำเสนอเป็นครั้งแรก เก้าแปดแปดเก้า งวดนี้ครับผมสิบหกพฤศจิกายนหกสิบแปด เด่นบนกับ ศูนย์หนึ่งห้าครับพี่น้องเนาะศูนย์หนึ่งห้าต้องมีให้เห็นได้ครับผม ครับ เด่นไปที่ศูนย์กับหนึ่งครับเด่นไปที่ศูนย์กับหนึ่ง สองตัวบน ศูนย์ห้าและหนึ่งห้าครับผมศูนย์ห้าและหนึ่งห้าครับสองตัวบนศูนย์ห้าและหนึ่งห้า สามตัวบน จริงๆพ่อก็ให้เม็ดเดียวครับพี่น้อง สามตัวบน สาม ศูนย์ห้าครับผม เม็ดเดียวสามศูนย์ห้า ส่วนกันกันล่องๆไว้ก็จะเป็นสามหนึ่งห้าครับผมสามหนึ่งห้า เพิ่นว่าให้กลับด้วยเด้อครับผมกลับด้วยครับพี่น้องเนาะกลับด้วย ครับ เน้นๆก็คือศูนย์ห้าครับพี่น้อง ศูนย์ห้าเม็ดเดียวเด้อครับผม นี่แหละครับผมพ่อไพบูลย์ครับมื้อนี้กับวันที่หนึ่งเลยครับพี่น้องเนาะปล่อยต่องวดเลย ผลงานพี่น้องซี่ก็จะเห็นแล้ว พอว่าเขามางวดที่นี่งวดนี้งวดที่สี่ครับผมงวดที่จะมานี่คืองวดที่ห้าเด้อครับผม ครับบนอย่างเดียวครับ ผลงานพี่น้องซี่ก็จะเห็นแล้วว่าหันครับ เอาพ่อไพบูลย์ครับ ที่เด็ดของพ่อครับ สายบนอย่างเดียวเด้อครับผม ท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมครับ ก็ติดไว้คือเก่าเด้อครับพี่น้องแนวทางตัวเลขครับ สำหรับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับผม ครับหลายเซียนเพิ่นกะพิสูจน์ให้เห็นครับพี่น้องเนาะเพิ่นกะมาใหม่เพิ่นกะเข้าเด้อครับผมอย่างเช่น พอร้อยเอ็ดนี่เพิ่นกะมาประมาณสองงวดครับผมแต่ว่างวดนี้ชัดเจนครับพี่น้องเนาะ เก้าแปดตรงๆพ่อร้อยเอ็ด ครับผมฉายาเพิ่นก็คือถ้าเลขเด่นบ่เข้าก็จะให้ทุบครับพี่น้องเนาะให้ทุบอันนั้นก็มาอีหลีครับผมเลขของเพิ่นรวมไปถึงอีกหลายๆเซียนครับผมเดี๋ยว มาเบิ่งกันต่อครับพอใจเด็ดเลขเด่นเพิ่นก็ สามกับแปดครับผมเพิ่นไปเน้นไปที่สามครับพี่น้องเนาะถ้าเพิ่นเน้นที่แปดก็เต็มเต็มคือกันครับผมแปดเก้าครับ ท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะ ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมครับเอาไปหยิบจับลอตเตอรี่ก้อนเลยครับพี่น้องเนาะครับสายบนเพื่อได้รางวัลใหญ่กันครับผมกับเลขพ่อไพบูลย์ ครับขอให้พี่น้องที่โชคดีสิบหกพฤศจิกายนหกสิบแปดขอขอบพระคุณที่เขามารับชมรับฟังเป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ สวัสดีครับ